สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ชาวราศีสิงห์วันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรานะผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ มาดูพลังงานภาพรวมของชาวราศีสิงห์ก่อนนะ หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีสิงห์นะคะ มาดูว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ ว้าว ชาวราศีสิงห์ สัญญาณความร่ำรวยมั่งคั่งเข้ามานะคะ สถานการณ์อะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ work มาก่อนนะคะ อาจจะเคยเจอแบบ รักสามเศร้าหรืออะไรก็ตามนะคะ ในอดีตคือเรื่องของความรักที่อาจจะไม่ work เนาะทำให้คุณมีการตัดสินใจหรือคุณหันกลับมาดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็มีพลังของความสำเร็จปรากฏขึ้นในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินเด่นมากเลยนะคะ ที่สำคัญนะเหมือนคุณเปิดใจในการพูดคุยกับคนหลายๆคนมากขึ้นนะคะ มีสัญญาณการสื่อสารทางไกลปรากฏขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นการแชทพูดคุยผ่านโลกโซเชียลก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในเว็บเดทที่น่าเชื่อถืออะไรประมาณนี้นะคะ สิ่งนี้คุณจะเริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองนะแล้วก็จะมีแรงดึงดูดเรื่องของคู่เข้ามานะคะ เหมือนจะเป็นช่องทางการที่จะพบเจอกับคู่นะ กับอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีสัญญาณของชาวราศีสิงห์นะคะ ในเรื่องของการดำเนินเอกสารสัญญาการเดินทางอะไรต่างๆ หรือว่าในเรื่องราวเกี่ยวกับอาชีพหน้าที่การงานก็ได้นะ สัญญาณออกมาบอกว่าสิ่งนี้จะส่งเสริมให้คุณเหมือนยิ่งประสบความสำเร็จในชีวิตเลยนะ เรื่องความมั่นคงนะ ในหัวใจแอบมีเงาในอดีตอยู่บ้างนะ ชาวราศีสิงห์ แต่สิ่งที่ผู้อ่านเห็นก็คือเป็นพลังสัญญาณของผู้ที่จะมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ที่จะก้าวไปข้างหน้า คือเราจะต้องลุยแม้ว่าแบบในหัวใจอาจจะแบบมีเงาๆอยู่บ้างนะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยจะมีพลังงานบวกดีงามมาก ในเรื่องของการเดินทางจะเด่นนะ สัญญาณการเดินทางเด่นมากเลยนะคะ ผู้อ่านขอเปิดไพ่ให้อีกหนึ่งใบนะ สัญญาณ The World ขึ้นกรีดยาวๆเลยนะคะ สัญญาณดีงาม เกี่ยวข้องกับการเดินทางอีกแล้วนะคะ เกี่ยวข้องกับทางไกลนะ สัญญาณนี้หมายถึงว่าชาวราศีสิงห์นะคะ ในการที่คุณได้ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางไกลการเดินทางนะคะ Import Export ออนไลน์อะไรก็ตามเนาะ เหมือนจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จ อีกอย่างหนึ่งในเรื่องความรักความสัมพันธ์ การเดินทางก็จะทำให้คุณได้พบเจอคู่ครองนะคะ คู่ของคุณอาจจะเป็นคนทางไกลได้นะคะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะ ว้าวนะ ผู้อ่านขอดูพลังงานของชาวราศีสิงห์ช่วงเดือนเมษายนนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่า คุณจะมีการจบอะไรบางอย่างแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ และเน้นเรื่องการเงินเด่นมากนะคะ เรื่องการพัฒนาตนเอง เรื่องของความร่ำรวยนะ อาจจะเกี่ยวข้องกับการลงทุนธุรกิจหรือว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานค่อนข้างมาเด่น จะดึงดูดการเงินเข้ามาด้วยนะคะ ความขยัน ความตั้งใจของคุณนะคะ จะทำให้แบบหล่อสวยและรวยมากอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะคะ สัญญาณอีกอย่างหนึ่งคือคุณกำลังรอคอยคู่ชีวิตของคุณ คู่ของคุณมีเกณฑ์ดีงามมากเลยนะคะ มีความเหมาะสมกันนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานการเงิน แล้วก็เป็นคู่ชีวิตที่จะจะดึงดูดความร่ำรวยความมั่นคงเข้ามานั่นเองนะคะ ว้าวมากๆเลยนะ ผู้อ่านขอดูพลังงานของคนคนนั้นนะคะ คนในความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะ มีเกณฑ์ว่าเขาเคยเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันพลิกสถานการณ์ในชีวิตเหมือนกันนะ เป็นเรื่องราวที่ไม่คาดคิดมาก่อนในชีวิตนะคะ เขาจะผ่านสถานการณ์นั้นแล้วก็จะต่อสู้แล้วก็ลุยมากๆ มีจิตใจที่มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวนะคะ เมื่อเขาตั้งใจอะไรแล้วเขาจะทำให้สำเร็จให้ได้นะ ที่สำคัญเป็นคนใจดีนะคะ และมีพลังงานบุญปรากฏขึ้นด้วย นั่นหมายถึงว่าถ้าเขาทำบุญทำทานนะ อะไรก็ตามที่เขาตั้งใจไว้ที่มุ่งมั่นเนี่ย เหมือนจะมีทิศทาง ไปสู่ความสำเร็จเช่นเดียวกันนะคะ มาดูสถานการณ์ของชาวราศีสิงห์และความสัมพันธ์ในช่วงเดือนเมษายนนะ ว้าว สิบถ้วยขึ้นมา นี่คือดีงามมากนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ถ้าเป็นคู่ในความสัมพันธ์เนี่ย ช่วงเดือนเมษาเหมือนกับว่าถ้าเป็นคู่แต่งงานหรือคู่ในความสัมพันธ์ที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันหรือมาเจอกันเนี่ย จะแบบอบอุ่นมากๆเลยนะคะ คือมีความเป็นครอบครัว มีความรักที่เต็ม สัญญาณสวยมากนะ คู่นี้มีสัญญาณคู่ชีวิตที่ดึงดูดความร่ำรวยความมั่นคงเรื่องฐานะการงานการเงินดีมากนะคะ ในชาวราศีสิงห์บางคนนะคะ ที่จะมีเรื่องของการลงทุนธุรกิจหรือว่าขยายกิจการหน้าที่การงานก็อาจจะพบเจอคนมากขึ้นนะคะ จะนำความสำเร็จเข้ามาในชีวิตนั่นเอง พลังดีมากเลยนะคะ ของชาวราศีสิงห์และความสัมพันธ์นะ ผู้อ่านขอดูสัญญาณในอนาคตนะคะ ซึ่งเป็นพลังงานของผลลัพธ์นั่นเองนะ สัญญาณออกมาบอกว่าอะไรที่ชาวราศีสิงห์รออยู่นะคะ รอคอยจังหวะเวลา รอคอยการพบเจอคู่อะไรอย่างเงี้ย จะมีสัญญาณของคำตอบ การได้พบเจอกันนะคะ มีสัญญาณของการเดินทางมาพบเจอกัน มีสัญญาณของ การปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อความรักความสัมพันธ์ หมายถึงว่าในการที่จะสร้างชีวิตครอบครัวของชาวราศีสิงห์หรือในอนาคตที่จะมีชีวิตคู่เนี่ยจะต้องมีรูปแบบการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างด้วยนะคะ ต้องใช้พลังงานบวกพลังของความฮึกเหิมอะพลังของการเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต อาจจะปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตคุณไปจากเดิมเลยก็ได้นะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าจะมีคำตอบข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ว้าว ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะว่าอยากจะบอกอะไรชาวราศีสิงห์บ้างนะคะ ช่วงเดือนเมษายนนะ มีสัญญาณ passion ขึ้นมานะคะ นี่คือความหวานแหววนะคะ มีความหลงไหลในความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนช่วงเมษาเนี่ย ถ้าเป็นคู่กันก็จะอินกับความรักมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีสัญญาณว่าคุณทั้งคู่จะติดกันมาก แล้วก็ถ้าอยู่ด้วยกันก็คือติดเป็นเหมือนปาท่องโก๋เลยเนาะ หรือไม่ก็ถ้าแชทก็จะแชทกันตลอดเวลาอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ สัญญาณออกมาน่ารักดีนะ แล้วก็คุณจะมีการ flirt นะคะ ถ้าชาวราศีสิงห์คนไหนที่ยังโสดอยู่นะคะ ก็น่าจะถึงเวลาแล้วล่ะ ต้องเปิดใจนะคะ เปิดใจพูดคุย มีการทำความรู้จักนะคะ มีการจีบเนาะ ใช้คำหวานแหววพูดจาอะไรที่มันแบบทำให้เรารู้สึกสดใสปิ๊งปังนะคะ สิ่งนี้จะนำความหวานเข้ามาแล้วก็จะดึงดูดคู่เข้ามาด้วยนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เป็นสัญญาณของเอ่อเนื้อคู่ที่มีความมั่นคงเรื่องการงานการเงินนะ Finance and Career ขึ้น แสดงว่าเป็นคู่ที่จะสนับสนุนกันนะคะ ในเรื่องของความมั่นคงนั่นเอง เชื่อมโยงกับสัญญาณของคู่ชีวิตนี้เลยนะ สัญญาณดีงามมากนะคะ ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนเมษาบ้างนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าขอให้คุณมีศรัทธาในความรักอยู่เสมอนะคะ เชื่อมั่นและศรัทธาในความรักนะ แล้วจะดึงดูดคู่ชีวิตของคุณเข้ามานะคะ อะไรที่คุณสับสนกังวลใจนะคะ เอ่อ ก็ขอให้ปลดปล่อยเรื่องราวที่มันเป็นพลังงานลบออกไปนะคะ มันจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่จะทำให้คุณรู้สึกถึงความชัดเจนนะคะ เหมือนมี perception ที่ชัดเจนมองเห็นอะไรที่มันสว่างสดใสเป็นคำตอบนั่นเองนะคะ สัญญาณ miracle เกิดขึ้นสิ่งนั้นเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณนะคะ ทั้งเรื่องราวของชีวิต ทั้งเรื่องราวของความรักนะคะ เหมือนจะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นกับเรานะ สัญญาณสวยมากเลยนะคะ พลังงานดีๆนะ ผู้อ่านถาม Oracle ซึ่งเป็นเป้าหมายแห่งชีวิตนะคะ อยากจะบอกอะไรชาวราศีสิงห์นะ สัญญาณออกมาในเรื่องราวของดอกไม้นะคะ ธรรมชาตินะคะ ถ้าชาวราศีสิงห์นะคะ คุณได้แบบไปเที่ยวธรรมชาติเนี่ยจะทำให้พลังงานบวกของคุณดีงามมากขึ้นนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งมีอะไรบางอย่างที่สัมพันธ์กับดอกไม้นะ ดอกไม้น่าจะเป็นสื่อกลางหรือดึงดูดความสำเร็จอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เขาอาจจะมามอบดอกไม้ให้เราก็ได้นะ <laughs> คนคนนั้นเขาอาจจะมอบดอกไม้ให้เราก็ได้นะคะ เพื่อเป็นสัญญาณสัญลักษณ์ของความรักอะไรอย่างเงี้ยนะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ สัญญาณออกมาบอกว่าอยากให้ชาวราศีสิงห์นะคะ เรียนรู้เรื่องของการเยียวยาหรือการดึงพลังงานบวกนะคะ พลังงานนี้นะคะ เป็นพลังสัญญาณว่าชาวราศีสิงห์บางคนเนี่ย ฝึกเรื่องของสตินะคะ ฝึกเรื่องของสมาธิหรือสามารถสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นคนที่ฝึกเรื่องของสมดุลพลังงานนะคะ เอ่อ ชาวราศีสิงห์จะมีพลังงานนี้อยู่นะ สวยมากเลยนะคะ กับอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดตัวคุณเองนะ ชาวราศีสิงห์คุณได้เหมือนกับ ดึงพลังงานบวกของตัวเองมาด้วยการฝึกสมาธิหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการปรับสมดุลพลังงานภายในเราภายในตัวเรานะคะ สิ่งนี้ก็จะดีมากๆ เช่นเดียวกันดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ มีสัญญาณของการที่คุณสามารถที่จะ inspire ก็คือสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนะคะ อาจจะด้วยการสื่อสาร การสอน การทำอะไรบางอย่างที่คุณได้สื่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนน่ะ จะเป็นพลังงานบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์นะ เด่นมากในช่วงเมษายนนะคะ ว้าว ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้เลยนะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรคนะ แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ